黒の騎士団のエースと言われた力、見せてあげる。もう誰もフレイヤの犠牲にはさせない。この私が絶対に。
リューネベルクに積極的介入を行うには、フレイヤを無力化し、ナナリー顧問らを救出する必要がある。彼女をこちらへ。
防衛企画開発高等研究所から来ました。ニーナ・アインシュタインです。
了解だ。日が変わると同時に作戦を開始する。
君たちの健闘を祈る。
お互いにね。
私たちが自由に。
ああ。
嬉しい。
カルラシュラクマだって。あの機体がどうしてここに。
その機体はキルアニアの。どうやら私を追ってここまで来たようですね。正規の大罪人さん。
コードギアス反逆のルルーシュ Lost Stories。
私はノーランド・フォン・リューネベルク。全世界よ、聞くがいい。ここにネオブリタニア帝国の建国を宣言する。
สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen เช่นเคยกับในเกมโค้ดเกียร์การปฏิวัติของลูลูช Lost Story ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะฮะ ผมยังไม่ได้เลิกเล่นเกมนี้นะ บอกไว้ก่อน แค่ช่วงนี้มันมีงานประจำนะ โอเค เอาเป็นว่ามันมีเรื่องไฮไลท์หลายอย่างเว้ยในเนื้อเรื่องบทใหม่ ในเรื่ององค์ที่สี่ในบทที่สี่นะครับ ซึ่งมันต่อเนื่องจากบทที่แล้วแหละ คืออ่ะเดี๋ยวเท้าความนิดหนึ่ง ก็คือโนแลนนะมันประกาศทำสงครามกับทั้งโลกที่ต่อต้าน อ่านีโอบริเทเนีย อ่า ไม่รู้ว่าชื่อประเทศนี้หรือยัง แต่คิดว่าคือจะก่อตั้งบริเทบริเทเนียใหม่นั่นแหละ เออ ในความรู้สึกอะนะ แล้วก็จะใช้เฟย่าทำการอะไรบางอย่าง ก็เลยทำให้ อ่า นีน่าต้องกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ตัวเองเคยทำ ก็คือทำไอ้ที่ต่อต้านเฟย่านึกออกไหมเออ มันก็เลยเป็นที่มาของว่าตัวละครกาชาเขาเนี้ยทำไมเป็นสองคนนี้ เออ แต่ทีเนี้ยที่ไฮที่สุดคือ พี วี ที่ผมนั่งรอตั้งแต่บ่ายโมงยันสามทุ่มอะรอประมาณแปดชั่วโมงได้มั้ง เออ ปกติอะผมจะเวลาลงในกลุ่มอะผมจะรอคลิป พี วี ก่อน แล้วก็ค่อยลงทีเดียวนึกออกไหม แต่ผมกลัวทุกคนแบบว่า เฮ้ย แอดมิน เดี๋ยวนี้ไม่ลงข้อมูลเลย เดี๋ยว เออ หรือว่าเลิกเล่นไปแล้วไม่ได้เลิกนะ แต่ผมรอคลิปมา แปด ชั่วโมงจนไม่รอแล้ว ก็เลยลงข้อมูลไปก่อน แล้วก็มาลง พี วี ที่หลังเนี่ยแหละ เออ ทีเนี้ยถามว่าที่รอมา แปด ชั่วโมงคุ้มไหม พี วี ผมว่ามันก็หายหลายจุดนะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นใหม่ของคาเรนที่ไม่เคยโผล่มาในอนิเมะนะ เออ ไม่เคยโผล่เลย แม้แต่ภาคโรเซ่ที่ฉายล่าสุดก็ไม่มีนะครับ รวมถึง อ่า ยังมีกรรมเก่าของมาริโออีก หรือจะเรียกว่าฝันร้ายดีก็ไม่รู้ ก็คือใน พี วี อ่ะ มันจะมีโชว์หุ่นตัวหนึ่งใช่ไหม ที่เรียกได้ว่าน่าจะคล้ายกับการูล่าชูละขามา เออ ก็คือมันเป็นหุ่นเก่าของนาดิล่าบอสของภาคคืนชีพ จะเรียกว่าบอสก็ไม่ได้ เรียกว่าคู่ปราบในภาคคืนชีพแล้วกัน เออ เรียกได้ว่าไม่จบไม่สิ้นสักทีนะฮะ เดี๋ยวคราวที่แล้วนาดิล่าเอาฮาร์บเบรเกอร์มาใช้ คราวนี้นายเป่าปีก็เอาหุ่นนาดิล่ามาใช้ <laughs> เออดีว่ะ เป็นทอดๆนะฮะ โอเค หลังจากที่นอกเรื่องมานานก็เข้าสู่เนื้อหาหลักของเราดีกว่า นั่นก็คือแคมเปญในเรื่ององค์ที่สี่บทที่สี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าตู้กาชาเนี่ยจะเป็นสองคนนี้ แต่เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนเพราะอะไร มา โนแลเนี่ยได้ทำการประกาศสงครามไปแล้ว แล้วกองทัพลีเนเบิร์ด ไม่แน่ใจอ่านงี้ไหมลีเนเบิร์ดหรือลิวเนเบิร์ดก็ไม่รู้ขอ ขอคนที่เข้าใจว่ามันมีประเทศนี้แล้วกัน ว่ามันมีหรือเปล่า ก็ได้ทำการต่อสู้กับสหประชาชาติ เออ ทำการต่อสู้กับสหประชาชาตินะ หรือก็คือคาคีสวินดำนั่นแหละ เออ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อีไอ้ด้านของทางด้านนีน่า อ่า ทางด้านของนีน่าไอชูสไตน์ ไม่รู้นามสกุลนี้ถูกไหม เอาเป็นว่านีน่าเนี่ยก็กำลังทำการแก้ไขบางอย่างอยู่นะครับ ในวันรุ่งขึ้น ไม่แน่ใจว่ามันแปลงี้ไหม ในวันรุ่งขึ้นหรือวันถัดมา คือพวกมาริโอหรือเอเจนต์เพนดูลัมกับเพื่อนเนี่ย เอออย่าเพิ่งเด้งดิ เออ พอดีได้มือถือใหม่นะ เลยยังไม่ได้ปรับอะไรมาก อ่า เอเจนต์เพนดูลัมเนี่ย ก็คือตัวมาริโอกับผอมเพื่อนน่ะ มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น อ่า มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่จะทำการช่วยนานาลี่และคนอื่นๆ <coughs> เอาใหม่ มีเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงในการช่วยเหลือนานาลี่และคนอื่นๆออกมา รวมถึงจับตัวโนแลนให้ได้นั่นเองนะครับ ในระหว่างที่ต่อสู้อยู่นั้น โซมะก็ได้เผชิญหน้าเจอกับซาชาอีกครั้ง ซาชาเนี่ยคือตัวละครที่โผล่ในบทที่สามครับ ที่ ที่เป็นผู้หญิงอะ แล้วมา แล้วไปเจอโซมะโดยบังเอิญ เดี๋ยวเราก็รู้กันแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แน่นอนว่าในที่สุด โดเมกิ หรือก็คือมาริโอดีเซล ก็ได้มาเจอกับนายเป่าปีสักทีนะครับ แต่ว่าเฟย่าเนี่ยก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมา เข้าสู่เมืองแห่งลีเนเบิร์ด ที่อันแสนวุ่นวายแห่งนี้ เออ สรุปง่ายๆก็คือ ไอโนแลนน่ะ บอสภาคโรเซ่อะ เขาได้ประกาศทั่วโลกแล้วว่ากูจะทำศึกกับทุกคน ที่เป็นปฏิปักษ์กับบริเตเนียใหม่ เออ อะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็มีเฟย่าอยู่ในกำมืออ่ะ <laughs> เออ มันมีเฟย่าอยู่ในกำมือก็ผลงานของนายเป่าปีนั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก เออ แล้วทีเนี้ย ทุกภาคส่วนก็เลยต้องแก้ปัญหาเลย ไม่ว่าจะนีน่าภาคีสวินดำสหประชาชาตินู่นนี่นั่น ใช่ไหม มาริโอก็ต้องไปช่วย ในฐานะกลุ่ม อิสโยยเนาะ ของแล้วก็เป็นทีมเพนดูลัมที่น่าจะอยู่ใกล้กับเหตุการณ์ที่สุดแล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าฮาคุบะไปทำอะไรอยู่ ฮาคุบะเนี่ยเห็นว่าถ้าเป็นนายมังงะนะ หรือว่าในนิยายเนี่ย ไปทำภารกิจ เจอกับแมรี่เบลแล้วก็ ออเฟอุสเออในบทล่าสุดนะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เรามาดูตู้กาชากันดีกว่ามา ตู้กาชาเนี่ย ที่ไฮที่สุดณเวลาเนี้ยในไวรัลญี่ปุ่น ผมดู Twitter อยู่นะ ไวรัลที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือพูดถึงคาเรนในชุด ภาคีอัศวินดำ ก็คือเป็นเครื่องแบบเต็มยศเลย เออ เครื่องแบบของหัวหน้าหน่วยอ่ะ เอาง่ายๆ ไม่ใช่เครื่องแบบธรรมดานะเว้ย เครื่องแบบธรรมดามันมันก็จะเหมือนคนที่เราดูตัวประกอบอ่ะ นี่เครื่องแบบหัวหน้าหน่วยศูนย์นะ บอกไว้ก่อน เออ แล้วก็มีหุ่นใหม่อย่าง กูเลนโทคุนิชิกิ เออ ซึ่ง เอาจริงๆผมไม่นึกเลยว่าจะได้ยินคำนี้อีกครั้งนะคำว่ากูเลนนิชิกิ เออ เพราะว่า เดิมทีอ่ะหุ่นตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะคือกูเลนนิชิกิใช่ป่ะ ก็คือกูเลนที่ พัฒนาเป็นรุ่นที่สองอ่ะ แต่อันเนี้ยมันก็คือกูเลน special แหละ แต่พัฒนาเป็นรุ่นที่สองแล้วนั่นเองนะครับ เป็นหุ่น original ของเกมนี้นะ เพราะว่าไม่เคยโผล่มาในอนิเมะเลย แล้วก็ ไม่เคยโผล่ในสื่อไหนด้วย เออ เคยโผล่มาในสื่อนี้ครั้งแรก ก็อาจจะเหมือนซิโรคิชิก็ได้นะ ซิโรคิชิมันกำกึ่งอ่ะ เออ อ้อใช่ใช่คาเรนน่ะ เป็นม้านะ บอกไว้ก่อน ซึ่งมันก็จะไปทับกับตัวซูซาคุซีโร่ในบทที่แล้วที่เป็นม้าเหมือนกันน่ะ แล้วหุ่นก็หุ่นก็เทพด้วยอ่ะ คิดว่าหุ่นน่าจะเท่เหมือนกัน โอเค ต่อมาคือนีน่า อันเนี้ย ค่อนข้างแปลกใจนิดหนึ่ง คือ ในวันเนี้ย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ เป็นวันเกิดของสองคนด้วยกัน ก็คือมีนีน่ากับเมลิเบลนะครับ ซึ่งนีน่าเนี่ย เกิดวันนี้ใช่ปะ แต่พรุ่งนี้ วันที่แปดหล่อนมีบทแล้วนะ และเป็นตัวสีดาวตัวแรกของนีน่าซะด้วยนะครับ ก็ถือว่ายินดีด้วยแล้วกัน และนีน่าในโฉมผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ก็ถือว่า ใครที่ใครที่ค่อนข้างรอนีน่าว่าเมื่อไหร่จะมีตัวสีดาวสักที เมื่อไหร่จะมีสามดาว เอาสีดาวไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ นีน่าเนี่ยเป็น king type ก็น่าจะเป็นตัว support กูเลนมั้งดาวนะ ตัว support คาเลนหรือกูเลน หรือ support คนที่มีอาวุธเฟรย่าหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ เออ เป็นไปได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟัง แคมเปญเนื้อเรื่องเนี่ย มันเป็นแคมเปญที่ให้ผู้เล่นได้เล่นเนื้อเรื่องโดยใช้ stamina เพียงครึ่งเดียว เท่านั้น ไม่ว่าจะบทแรกสุดหรือว่าบทล่าสุด ก็คือทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าได้อานิสงส์หมดอะเออ แต่คนที่เล่นบทล่าสุดจนครบหมดแล้วอ่ะ มันจะได้ภารกิจแคมเปญจำกัดเวลาเว้ยที่ว่ามันจะได้เพชร หนึ่งพัน เพชร อ่ะ ได้กล่องคิดสีฟ้าแล้วก็จี้สี่ดาวนั่นเองนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ เล่นถึงบทล่าสุดก็จะได้เพชรไปฟรีๆนั่นเอง หนึ่งพัน เพชร แล้วก็จะมี quest ถาวรอีกแยกอีก หนึ่งพัน เพชรนั่นเองนะ อ่ะ ส่วนตู้กาชาเนี่ยก็จะเป็นตู้กาชาเนื้อเรื่อง ซึ่งถ้าถามว่าเป็น limit ไหม ไม่ เป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องที่พอหมดช่วงไปแล้วอ่ะ มันจะเข้าตู้ถาวรทันที นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะลุ้นหลุด rate ในอนาคต ผมก็ไม่ห้าม เออ ไม่ว่ากัน อยากจะเก็บเพชรไว้ซุ่มสุ่มตู้ limit ก็ไม่ว่า เพราะว่า นอกจากจะมี ตู้เนื้อเรื่องแล้วเนี่ย มันมีอีเวนต์ rerun นะ ผมลืมบอก มันจะมีอีเวนต์ Code Black นะครับ Code Black ภาคแรกนะครับ ซึ่งตู้กาชาเนี่ย เรียกได้ว่ามันมีตัวที่น่าสุ่มอยู่อ่ะ ก็คือมี ลูลูชาลอตอ่า แล้วก็มีคาเรน Code Black เชอรี่ Code Black ก็เป็นตัวที่ดีอยู่ เออ เป็นตัวสามดาวกาชานะ บอกไว้ก่อน เป็นสามดาวกาชาที่ ลด cost ตัวเองเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวแจกแต้มเหมือนเจเรเมีย แต่มันลด cost ได้ศูนย์แต้ม เข้าใจความหมายไหม คือแจกแต้มฟรีอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ ในกรณีของยูเฟเมียไอดอลก็คือ ยูเฟเมียเนี่ยเป็นตัวที่ล้างหมอกดำได้ทั้ง map ในตอนที่ลงมา แต่ลงแต่ล้างได้ครั้งเดียวนะ ถ้าจะล้างอีกรอบก็คือต้องถอนตัวนางออกแล้วก็ลงมาใหม่ เออ ใครที่ขาดตัวล้างหมอกดำไม่มีเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เล่นอีเวนต์นี้เพื่อเอาตัวยูเฟเมียไอดอลก็ได้ มันเป็นตัวแจกนะครับ ยูเฟเมียเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเป็น special หรือว่าคิงไทนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่อยู่ระหว่างสองกลุ่มนี้แหละ โอเค ก็ก่อนที่จะมีตู้ rerun มาเนี่ย อ่า ผมจะ test ตัวคาเรนโคดแบล็กแล้วกัน เพราะตัวนี้ผมมี แต่ว่าลูรุชโคดแบล็กเนี่ย ผมไม่มีนะ แต่เอาเป็นว่าผมจะพูดก่อนว่าตัวนางทำอะไรได้บ้าง skill แรกของนางเนี่ยคือ ทำให้ศัตรูอ่ะวิ่งช้าลง อ่า วิ่งช้าลง ศูนย์จุดห้าห้า เท่านะครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด stun นะครับ ทั้ง map นะ เออ ก็คือทั้ง map เนี่ยเดินช้าลง แล้วก็ติด stun นะครับ ซึ่งถามว่ามันก็ติดบ่อยนะ หนึ่งในสี่เนี่ย ค่อนข้างติดบ่อยอยู่ ก็คือโอกาสติดหนึ่งในสี่อ่ะ เอาง่ายๆ เออ ติด stun ห้าวิ คือถ้าติดเลยมันก็ติดยาวเลย แต่ถ้าไม่ติดเลยมันก็จะขยับบ้าง ไม่ขยับบ้างแล้วแต่นะครับ ส่วน skill สองเนี่ย คือจะเริ่ม สาม วินาทีแรกทุกๆ สิบห้า วินาทีนะครับ จะทำการ อ่า เพิ่มเป้าหมายในการโจมตีปกติอีกหนึ่งเป้าหมายครับ แล้วก็ อีกสามวิ อ่า ไม่แน่ใจนะ อันตรงเนี้ย แล้วผมก็ อันนี้ไม่แน่ใจมันหมายความว่าไงวะ อ่า เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองมา test ดูดีกว่า มา เราลองมา test ดีกว่า คือหุ่นที่ผมใช้อ่ะ ก็จะเป็นกูเลนบินได้แล้วกัน เออ เพราะว่าที่เหลืออ่ะ ผมมีอย่างละตัวไง แล้วคิดว่ากูเลนบินได้อะ น่าจะเหมาะที่สุดแหละ จริงๆควรให้ขับกูเลนที่มีพลังโจมตีสูงๆครับ แต่ประเด็นคือมันมีเรื่องระยะ cooldown ติดมาด้วยไง เออ ถ้าจะเอาหุ่นที่เรียกได้ว่ามีไม่มีระยะ cooldown และดีที่สุดตอนเนี้ยคือกูเลนบินได้ครับ เออ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไออ่ากูเลน limit อะไรเงี้ย อย่างเช่น อ่ากูเลนริวคิ อ่ากูเลนริวคิเงี้ย แต่ว่ามันก็ติด cooldown ตอนแรกอยู่ดีนะ เพราะว่าเดิมทีกูเลนริวคิก็คือ อ่ากูเลนเซเทนใช่ป่ะ มันก็เลยที่เป็นที่มาว่าทำไมผมเลิกกูเล่นบินได้ มา ถือว่าลองเทสมือถือด้วยนะครับว่าจะไหวไหม
今こそ感謝を示す時。祝ってくれた皆のためにも。
ここなら演技は必要ないわよ。大丈夫。ええ。くそ、一度下がるか。私の攻撃止められるか。マージマギアギア。私の攻撃止められるか。至れ究極の極みへ。轟けドラグクラッシュ。
อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะส่ง
私も負けないから。
ไอตัว คาเลตัวนี้ อยู่ตรงนี้
演奏開始よ。
ไอจุดเด่นของคาเลตัวเนี้ย
私の攻撃止められるか。
เวลาลงมา มันจะมีกระแสไฟฟ้าสีเขียวด้วย อย่างกับซูเปอร์ไซย่าผมผมเลยค่อนข้างชอบตัวนี้
私の攻撃止められるか。
นี่เห็น เห็นป่ะ เอฟเฟกต์ทำงาน ถ้าติดหนึ่ง หนึ่งในสี่ก็คือมันจะทำงานเลย
止められるか。
アージマギアキオス。邪魔させてもらう。
私の
邪魔させてもらう。
出るぞ。気に行く。これで終わらせる。俺の全てをこちらの準備は オーケー。
邪魔させてもらう。
私の攻撃止められるか。
邪魔させてもらう。
時間だ。私の攻撃止められるか。
邪魔させ
私の攻撃止められるか。
気に行く。
邪魔させてもらう。
やったね。
みんなのおかげだよ。
คือตัวคาเรนไอดอลเนี่ย เอ่อ คาเรนโคตรแบล็กอ่ะ มันมีข้อดีเรื่องทำให้ศัตรูวิ่งช้าลงใช่ป่ะ แล้วก็มีเรื่อง stun ที่ว่ามันมีโอกาสติดหนึ่งในสี่นะครับ ผมเลยคิดว่าถ้าเขาจะปรับนะ สมมุติว่าในความคิดเห็นของผมเนี่ย คืออยากให้เขาปรับ stun ให้มันง่ายขึ้น นิดหนึ่ง ด้วยเงื่อนไขอะไรก็ได้แบบ อ่า ถ้าไม่ใช้ไม่ตายเลย ติด stun ก็ได้นะครับ หรือจะเพิ่มให้มันมีกิมมิคมากกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ไอ้พวกโค้ดแบ็คทั้งหลายที่ rerun มา มันได้ปรับ skill อะไรบ้าง